สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yin ไทยแลนด์กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ทีมงานจะพามาพบกับระบบระบบหนึ่งในเกมที่ว่า เป็นอันดับหนึ่งในใจของทีมงานเลยละกัน หลายคนคงจะคิดไม่ถึงนะคะ ว่าทีมงานจะชอบ นั่นก็คือระบบทุบไข่มีรางวัลนะคะ โอเค ทุบไข่มีรางวัลหลายคนอาจจะ คิดภาพไม่ออกก็คือไอ้ไข่สามสีเนี้ยค่ะ ไข่มังกรทอง ไข่มหาลาภไข่มรกตเขียวนะคะ ก็คือมาเป็นไอเทมหนึ่งของกิจกรรมทุบไข่นะคะ นะก่อนอื่นเลยกิจกรรมทุบไข่นะคะ เราจะต้องเป็น VIP ยุทธภพก่อนนะคะ ถึงจะร่วมกิจกรรมนี้ได้เนาะแล้วก็ทีมงานก็เปิดใช้ VIP เป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของไข่กันก่อนดีกว่า ไข่มังกรทองนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า ก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาไข่มังกรทองนี้ได้ใน กิจกรรมนะคะ เราก็จะได้ของรางวัลต่างๆมากมายนะคะ ส่วนไอ้ตัวไข่นี้ก็เหมือนจะว่า drop จากพื้นที่ท้าดวลหรือว่า dungeon ต่างๆนะคะ แต่ว่าอย่างที่ว่ามัน drop นะ มันก็คือมีโอกาสได้และไม่ได้ แต่ที่ว่าทีมงานน่าจะจำไม่ผิด มันเหมือนจะได้จากไอ้กล่องเนี้ย ใช่ไหม คือการลงดันเล็กครบ6รอบ มันจะมีทำไมเลื่อนไม่ลง <laughs> มันจะมีกล่องนี้ส่งมาทางจดหมายใช่ไหมทีมงานคุณว่ามันเปิดได้ไข่เดี๋ยว ทีมงานขอรีวิวการทุบไข่ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราลองไปลงดูกันสัก6รอบเบาๆ โอเค ก่อนอื่นเลย เราคลิกขวาที่ไข่ก็ได้นะคะ มันจะมีหน้าต่างนี้หรือว่าจะมาเข้าตรงนี้ก็ได้นี่ ทุบไข่มีรางวัล เดี๋ยวเอาทีมงานเอาสีแดงก่อนเนาะ ก็ป้าบเขาให้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่างเบื้องต้นกันเนาะก็อันนี้จะเป็นไอเทมที่เราจะได้รับใช่ไหม โอ้ ทีมงานว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นกันดู อย่างที่เห็นค่ะ เราจะมีไข่5สีใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นค้อน ค้อนที่ว่าคือเหมือนกับว่าจะช่วยเหลือให้เรา ได้เล่นง่ายคือเฮ้ย เป็นจับเวลาเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว โอ้ยขออธิบายหน่อยก็ไม่ได้ โอเค ช่างมันเรื่องเวลา โอเค เราจะเห็นค้อนตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ จะใช้5ตำลึงบน เงินบนนะคะ ไม่ใช่เงินล่าง 10ตำลึงบน แล้วก็20ตำลึงบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าค้อนแต่ละอันนะคะ มันมีอิทธิฤทธิ์ยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลย อ่ะ เนี่ย ถึงเวลาใช้ค้อนแล้ว เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวทีมงานใช้ค้อนเงินได้3ฟองแน่นอน โอเค ค้อนเงินเดี๋ยวเรามาดูกันทำให้อัญมณีพื้นที่โดยรอบ3คูณ3เสีย โอเค ชัดเจนก็คือ3คูณ3ก็คือยังไง คืออย่างนี้ค่ะนี่ ก็คือทั้งหมด9ช่องเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแนวขวาง3แนวตั้ง3 3คูณ3 9นะคะ เดี๋ยวเรานี่เราเอาพื้นที่ตรงนี้เลย เพราะว่ามันจะแตกแบบนี้เลย นี่ ป้าเขาให้ ได้อะไรเนี่ย ยาตี้หวง ยาเปลี่ยนเอ็น แล้วก็โบหิมะนะคะ อันนี้จะมีบอกนะคะว่าเราเหลือรอบอยู่4ครั้ง ก็คือเราสามารถ เลื่อนได้อีก4ครั้ง รวมถึงการใช้ค้อนด้วยนะคะ อันนี้เวลาคงเหลือของรอบนี้ก็คือถ้าเกิดทีมงานเลื่อนช้ามันก็จะเสียรอบไปเนาะ โอ้ยดูดิมันมีโซ่ไม่กันแตกละ โอเค เดี๋ยวทีมงานจะใช้ค้อนเงินอีกอันนึงเราจะได้2ฟองนี้ น่ะ เฮ้ย ฉลาดในการใช้เงินจริงๆ คนเราก็บางทีมันก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหาบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบนึงนะคะ พึบ อย่างที่บอกนะคะว่าค้อนเงิน3คูณ3นี่3คูณ3 9ช่อง เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูอีกทีนึง คือทีมงานเป็นคนชอบเล่นมินิเกมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง เรียกว่ามันฆ่าเวลาได้ดี เฮ้ย ทีมงานได้สีทอง1อันโดยไม่ต้องใช้ค้อน อ้าย ได้อะไรอะ ไหมหิมะซ่อน โอเค โห แล้วดูไข่มันกระจัดกระจายมากเลยรอบนี้ได้ไม่ครบแน่เลย ขอเล็งแป๊บ โอ้อันนี้ไม่ได้อ่ะ มีโซ่2อัน โอเค เรามาถึงการใช้ค้อนทองกันบ้าง ทำให้บนกระดานหมากรุกมีอัญมณีเสียเดียวกันทั้งหมด อันนี้งงๆใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกดใช้กันดูแล้วเดี๋ยวทีมงานจะอธิบายให้ฟังเนาะ ขอเลือกก่อน สีส้มเนี่ยกำลังดี โอเคค่ะ เผื่อใครดูไม่ทันนะคะ ก็คือเมื่อกี้ทีมงานเลือกหินสีส้มใช่ไหมคะ มันก็จะทำลายหินสีส้มทั้งหมดบนกระดานเลย นะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ เลือกทำลายไข่ เอ้ย ทำลายหินนะ เราก็ต้องดูว่าในแถวแถวนั้นน่ะ มันมีหินสีอะไรเป็นหลักนะคะ โอเค เดี๋ยวทีมงานจะใช้ค้อนทองอีกทีนึงนะคะ ทำลายสีเหลือง เห็นไหม สีเหลืองพังหมดเลย อย่าลืมนะคะว่าการใช้ค้อนเราจะใช้รอบนี้ไป1รอบนะ มันเขาเรียกว่าไงอะ เสียหายแน่นอน เฮ้ย ทีมงานเอาไข่ออกมาไม่หมด เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อไม่ได้
挑战失败。
เมื่อกี้ได้อะไร ยากันจิตปานสมุทร มา เอาอีก อันนี้รอบคงเหลือ2แล้วนะคะ สีเขียวมั่ง ทีมงานรู้สึกว่าไข่แต่ละฟองก็ได้ของเหมือนกันมั้งเฮ้ย แถวนี้น่าสนใจ ขอเล็งแป๊บ นี่ โคตรเลย คือมันไม่เอื้อเลย เราไม่สามารถย้ายหินแบบอันนี้ได้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ย้าย สลับหินกับไข่อะ อุ้ย ถ้าเกิดว่ามันสลับได้นี่ได้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะเนี่ย หือ หือ เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูค้อนหยกกัน เมื่อกี้ค้อนเงินนะคะ ทำลายแบบ 9x9 ค้อนทอง ทำลายสีเดียวกันทั้งหมดในกระดานนะคะ ส่วนค้อนหยก สูญเสียอัญมณีทั้งหมดที่อยู่ในแถวนี้ ก็คือมันจะทำลายหินทิ้งหมดเลย1แถวนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกับแถวนี้กันเลยแล้วกัน ป้าบเขาให้ หน้า อย่างที่เห็นค่ะว่าหินทั้งหมดมันทำลาย คือทำลายหินทั้งหมดใน1แถวเลย แล้วก็แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่นะคะ คือ เห็นแบบโซ่นี้ใช่ไหม เราจะต้องกระเทาะทั้งหมด2ครั้ง กระเทาะที่1คือเอาโซ่ออกไปก่อน กระเทาะที่2ก็คือทำลายหินนะคะ อันได้อะไรมาเนี่ย น้ำยาปานคล่องหอมไม้ ชื่อนี่นะ ยันนำโชค เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้นะ เดี๋ยวทีมงานขอ รีวิวให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ เห็น เดี๋ยวทีมงานจะลองย้ายโซ่ดู เห็นไหมว่าคะว่ามันทำแค่โซ่แตกเฉยๆ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ หินตรงนี้หายไปเนาะ จบ
挑战失败。
อีกรอบนึง เอาจริงๆนะ ได้ทั้งวันนะพูดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเล่นก่อน โอ้โห แถวนี้มีโซ่ตั้ง2 ถ้าจะมีน่าสนใจก็คือ2ตัวเนี้ย อยู่ซะสูงเลย เดี๋ยวทีมงานจะใช้ค้อนเงิน อันนี้ ความคุ้มหรือไม่คุ้มอันนี้ผู้เล่นต้องพิจารณาเอานะ ทีมงานเล่นเอาสนุกเฉยเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการใช้ค้อนเท่ากับการใช้เงินนะคะ อย่าลืมข้อนี้เลยซะล่ะ ทีมงานก็จะใช้ค้อนเงิน ได้อะไรเนี่ยไหมหิมะซ่อน
挑战失败。
หมด โอเค อันนี้ก็เป็นการเล่นทุบไข่คร่าวๆนะคะ เราก็จะได้ของมาแล้วก็รวมถึงได้อะไรมานะ ตอนแรก เดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยันนำโชค ใช่ปะ ชื่อคุ้นๆ โอเค ยันนำโชค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ายันตัวนี้มันแลกอะไรได้บ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปตามพิกัดที่บอก ซูโจ 320731 เนาะ มาแล้วก็คือแลกกับอาเซียนเอ๋อนะคะ แลกเปลี่ยนปุ๊บ กล่องซ่อมแซม ใช้1อัน กล่องซ่อมแซมนี่คือใช้ซ่อมพวกของใช่ไหม ที่แบบว่ามันจะพัง ลับลับล่อล่อปิดหน้าอำพราง สามารถใช้แล้วฆ่าคนได้5ครั้ง โดยที่ค่าสังหารไม่เพิ่ม อ่ะ สาย PK ถูกใจสิ่งนี้แล้ว ได้5มวลด้วย ใช้2อันในการแลก แล้วก็แลกค้อนนะคะ ก็คือ เราจะได้ไม่ต้องใช้เงินในการทุบเนาะ เสื้อเปื้อนฝุ่น เฮ้ย ได้นี้ด้วยอ่ะ อ๋อ ก็คือเอาวัสดุผ้าเสื้อฝุ่นอันนี้100อันมาแลกเป็นเสื้อ เนาะ ดูแลเสื้อน่าจะสวยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทีมงานใส่ให้ดูดีกว่า ที่ไม่ใช่อะไรตัวเองก็สงสัยไง ชอบจริงๆเลยสายแฟชั่น โอเค โอเค สักครู่นะคะ เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตกลับร่างเดิมก่อนเนาะ เพราะรู้ว่ารู้สึกเสื้อมันจะ support กับ ร่างปกติมากกว่า กลับร่างเดิม โอเค กลับมาอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ ทีมงานก็มีไอ้นี่ วัสดุผ้าเสื้อฝุ่น <laughs> อ่านยาก คือมันไม่ได้อ่านยากหรอก แค่เรียนพันกันเฉยๆ ผ้าเสื้อฝุ่นทั้งหมด 100 อันนะคะ เพราะว่าเราจะแลกนี้ มีเสื้อฝุ่นมาใส่ คือทีมงานอยากรู้ว่ามันน่ารักไหมแค่นั้นเอง ใส่แฟชั่น <laughs> แลก นี่ โอ้ สีชมพู คือหลายคนก็น่าจะเดาทางออกนะคะว่าทีมงานค่อนข้างจะชอบสีชมพู ใส่แล้วดูมีเนื้อมีหนังอะ <laughs> น่ารัก ดูเหมือนแบบ กำลังจะไปอาบน้ำ คือผู้ชายอาจจะไม่รู้จักนะคะ แต่ก็คือถ้าผู้หญิงจะมีเสื้อคลุมอาบน้ำใช่ไหม ก็คล้ายๆกันประมาณนั้นเลย น่ารักดี ทำเล่นไป ใส่แล้วดูมีน้ำมีนวล ใส่แล้วแบบเขาเรียกว่าไงอะ ดูมีสวดมีทรงหรือว่าเพราะว่าทีมงานอยู่แต่ตัวเด็กมาตลอดก็ไม่รู้ <laughs> น่ารักดี น่ารักดี โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสรุปกันหน่อยเนาะว่าการจะเล่นกิจกรรมทุบไข่ได้นะคะ หนึ่งเลยจะต้องมี VIP ยุทธภพก่อน ไม่งั้นทุบไข่ไม่ได้นะคะ อย่างตอนนี้ทีมงานไม่มี VIP ที่พูดไปไหนอะ <laughs> อย่างตอนนี้ทีมงานไม่มี VIP นะคะ ก็จะไม่สามารถร่วมกิจกรรมทุบไข่ได้ ปาบเขาให้ นี่ ไม่มี VIP ยุทธภพทุบไข่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเปิดใช้งาน VIP ก่อน 2 จะต้องมีไข่ ไข่3สีสีไหนก็ได้ คือจะเรียกว่ายังไงดีอะ ความจริงไม่ต้องมีครบ5ลูกก็ได้ แต่ว่า เราจะใช้สิทธิ์ในการเล่น1ครั้งอะ มันก็ต้องเอาแบบ5ลูกให้มันคุ้มทุนหน่อยไหม คือแบบว่า เพราะบางทีอะ การที่ว่าเรา5ลูก เราก็ยังแบบพอเลือกได้ว่า เฮ้ย ลูกนี้อยู่แถวนี้มันน่าจะลงง่ายนะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค แล้วก็มีค้อน ค้อน ค้อน ค้อนนี่ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไอเทมตัวนี้นะคะ การที่เราจะใช้ค้อนก็คืออย่างที่บอกไปว่าเราจะต้องเสียเงินบน การใช้ค้อนเงินใช้5ตำลึงบน แล้วก็10ตำลึงบน แล้วก็20ตำลึงบนนะคะ ค้อนเงินทำลายหินแบบ 9x9 เนาะ เป็นช่องแบบเนี้ย 9x9 แล้วก็ค้อนทองจะทำลายหินที่มีสีเดียวกันทั้งกระดานเลย นะ อันนี้ทีมงานว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าบางทีเราทำลายหินไปปุ๊บ มันจะเกิดการคอมโบเกิดขึ้นในกระดานนะคะ มันอาจจะ มากกว่าการที่เราทำลายตรงนั้นเนาะ ส่วนค้อนหยกจะทำลายเลย1แถว ถ้าสมมุติว่าเรามีไข่ แบบไข่4ลูกเรียงกันในแถวเดียวอะไรเงี้ย เราใช้นี่คุ้มนะ หรือเปล่าวะ คือทีมงานไม่แน่ใจว่าแบบไอ้ยาพวกนั้นมันหายากไหมไง ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบ1แถวเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือจะร่วงออกมาเลย4ฟอง แต่ว่าอย่าลืมนะว่าต้องไม่มีโซ่ด้วยนะ เพราะว่าถ้ามีโซ่มันก็จะติดโซ่นิดนึงเนาะ โอเค ทีนี้ ก็เอามาแลกของได้ที่ซูโจนะคะ มันจะมีพิกัดบอกไอเนี่ยไอยันนำโชคเนี่ย เราก็จะแลกได้เสื้อฝุ่น5มวลป่ามานด้วยเนาะเมื่อกี้ใช้2อัน ในการแลกโอเคเดี๋ยวทีนี้ที่มาของไข่ที่ว่าทีมงานติดค้างไว้ว่ามัน drop ในดันด้วยใช่ไหมถ้าเกิดว่าทีมงานไปลงดันนะมันก็จะลำบากเกินไปเดี๋ยวทีมงานจะไปลง ดันเล็ก6ครั้งให้ได้กล่องนี้มาแล้วกันเนาะเพราะว่าเราจะมาดูกันทีมงานจำได้ว่ามันมีไข่ในนั้นอะโอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคตอนนี้ทีมงานมาลงสำนักเกลือนะคะเหลือรอบสุดท้ายเราจะได้กล่องนี้กันแล้วเนาะ คือถ้าเกิดว่าต้องลงดันเล็ก6รอบอะดันที่ทีมงานเลือกก็คือสำนักเกลือกับสวีอะ <laughs> เพราะมันไม่ต้องวิ่งไกลถูกปะ หวยโป้โช ดูดิแป๊บเดียวถึงละ โอเคครบ6รอบนี่ครบแล้ว เราจะออกกันเลยละกันไอ้กล่องที่ว่าค่ะพอเรากดรับรู้สึกว่ามันจะส่งทางนกเนาะไม่เข้ากระเป๋าเลยเดี๋ยวทีมงานจะลองกดรับดู มันเป็นอะไรกับเมาส์ฮึ เดี๋ยวเดี๋ยว จิ้มไม่โดนนี่กดรับเลย ของวิเศษสมาคมเกลือ หรือว่าเข้ากระเป๋าเลยวะ อ้าวเข้ากระเป๋าเลย มีอายุ7วันนะคะเดี๋ยวเรากดเปิดกันดู แต่แนวหีบสมบัติไข่อีสเตอร์นี่แหละที่เราตามหา เก็บ นี่ ก็คือเป็นที่มาของไข่ที่แบบว่าได้แน่ๆนะคะไข่มังกรทอง2ฟอง <laughs> โอเคค่ะวันนี้ทีมงานก็มารีวิวกันทุบไข่นะคะเพราะว่า คือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นมินิเกมที่แบบว่าใครๆก็เล่นได้เพราะส่วนมากผู้เล่นก็เป็น VIP กันใช่ไหม แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าการใช้ค้อนค่ะถ้าเราไม่มีค้อนนะคะเราก็ต้องใช้เป็นเงินบนเนาะแล้วก็ค้อนหาได้จากไหนก็เมื่อกี้เหมือนมันจะบอกว่ามี drop ตามดันต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็ เราสามารถเอายันโชคดีนะคะไปแลกกับ NPC ที่ซูโจตามพิกัดได้เนาะก็จะมีให้แลกค้อนอยู่เมื่อกี้ทั้ง3สีเลย หรือว่าผู้เล่นจะใช้แลก5มวลป่ามานก็ได้ ก็คือเป็นมินิเกมเล็กๆในเกม MMO ที่มันหาได้ยากเหมือนกันนะเอาจริงๆทีมงานไม่ค่อยเห็นนะที่ว่าเขาจะเอามินิเกมแบบนี้ไปสอดแทรกอยู่ในเกม คือเป็นระบบที่น่าสนใจสำหรับทีมงานเลยแหละ โอเคค่ะวันนี้ทีมงานก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็คลิปหน้าจะพาไปทำอะไรนะคะผู้เล่นสามารถติดตามและรับชมได้นะคะแล้วก็อย่าลืมฝากไว้ตรงนี้เลยว่าไป Subscribe Channel YouTube Monster Caster นะคะเพราะว่าที่นั่นนะอัพคลิปเร็วมากเร็วกว่า Facebook อีกเพราะว่าคลิปที่ทีมงานอัพ อัดไปอ่ะจะไปอัพที่นั่นก่อนแล้วค่อยขึ้นเฟซนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ข่าวสารใหม่ๆนะคะ ไปติดตามค่ะวันนี้ทีมงานขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ